สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักส์นะครับ รีวิวอีกคันวันนี้นะครับ อ่าเป็นรถ เอ็ม จี เอ็ม จี สาม นี่นะครับคันนี้รถปี สองพันสิบห้า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อะไรเนี่ยจะใช้ด้วยกันได้หมด มาตามหุ้มเบาะกับปูพื้นนะครับ นี่หุ้มเบาะกับปูพื้น อันนี้เป็นสีดำด้ายเทานะครับ นี่นะฮะผมซูมไปดูใกล้ๆเนี่ยครับ สีดำด้ายเทา นะฮะออกไปทางแบบเรียบๆนะครับ แล้วก็ปูพื้นก็เป็นสีดำ ด้ายเย็บสีดำนี่นะครับ นะ ทำสวมทับของเดิมนะครับ ผมให้ดูข้างหน้าแล้ว แล้วเดี๋ยวก็มาดูข้างหลังกันเป็นยังไง นี่สวมไปแล้วเป็นอย่างนี้ครับ สวมทับของ มาสด้านะครับ งานเราก็ตัดลงตรงรุ่นนี่นะครับ เห็นไหมครับ ทั้งปูพื้นทั้ง เอ่อทั้งหุ้มเบาะนะฮะนี่สวมทับนะครับ ดูผิวเผินนี่ดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็นตัวสวมนะครับ สวมทับของเดิม ช่วยรักษาเบาะเดิมไว้ วันหนึ่งไม่ใช้ก็ถอดไอ้ตรงสวมนี่ออกนะครับ และด้านหลังเราก็ทำเป็นกระเป๋าสองข้างเนี่ยนะฮะเนี่ยกระเป๋าสองข้างนะครับ เนี่ยไว้ใส่ของได้ทั้งซ้ายและก็ขวานะฮะเดี๋ยวผมไปถ่ายดูฝั่งโน้นนะครับ เอ็ม จี นะครับนี่ เอ็ม จี นะครับ ถ้าใครที่ใช้ เอ็ม จี อยู่นี่ได้เลยนะครับนี่สวม ตัดใหม่ตรงรุ่นนะครับ มาที่ร้านนี่รอรับกันได้เลย นะครับ เลือกสีได้เลือกด้ายเย็บได้ เลือกด้ายเย็บก็คือด้ายที่เราจะใช้เย็บนะครับนะว่าท่านชอบเป็นแบบไหน เรา แบบสวมแต่ว่าไม่ใช่เป็น free size นะครับ เป็น fix size ตัดตรงรุ่นนะครับ เลือกสีได้ตามใจชอบ เลือกด้ายเย็บได้ตามใจชอบนะครับร้านเราอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้าเราไปทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงาน จอดรถสะดวกสบายนะครับ เป็นลานจอดรถของทางร้านเองนะครับเนี่ยอย่างนี้ นะครับ นะเราเป็นโรงงานเย็บเองอยู่ที่นี่นะครับท่านที่มาก็สามารถรอรับกันได้เลยนะครับ เราแบ่งงานเป็นแผนกแผนกไปนะครับ แผนกถ้าท่านมาหน้าร้านนี่เราก็สามารถจัดสรรเวลาได้เราอยู่กัน พอสมควรนะครับ ก็เยอะพอสมควรว่าง่ายๆอย่างนี้นะครับเลยนะครับ เป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานอยู่กันหลายสิบชีวิตนะครับ นะ ถ้าท่านสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะมีเกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะฮะ เป็นโรงงานโดยตรงนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ สนใจนะฮะ ทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ